เข้าสู่ช่วง Pride Month เดือนที่ภูเก็ตจะมีสีสันมากที่สุดเราสองคนในฐานะ LGBT ก็จะใจฟูเป็นพิเศษเลย วันนี้บังเอิญได้แวะไปทานไอติมเจลาโต้โฮมเมดชื่อดังแบรนด์โกชายที่เป็นที่รู้จักและชื่นชอบของทั้งชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวเลย ปกติเจสกับชาจะชอบมาทานกันทุกวันอาทิตย์หลังจากเดินถนนคนเดินหลาดใหญ่ และชอบสั่งแบบใส่วาฟเฟิลโคนมาก โคนที่นี่โคตรอร่อยแล้วก็เพิ่มแค่ 10 บาทเองอะทุกคน วันนี้เราจะมาไขความลับกันค่ะว่าทำไมโคนที่นี่อร่อยขนาดนี้วาฟเฟิลโคนของที่นี่เป็นแบรนด์ Mistercone ค่ะทุกคน และเพื่อเข้าธีม Pride Month ทางโกชายก็เลยมีโคนสีพิเศษจาก Mistercone สีสันสดใสสุด create ที่ทำมาเพื่อเฉลิมฉลองทุกความรักและความเท่าเทียม ตัวโคนมี 3 สีค่ะ ชมพูฟ้าเหลืองที่กรอบอร่อยเข้ากันกับไอติมเจลาโต้ของร้านโกชายมากๆ เจลาโต้มีให้เลือกกว่า 30 รสชาติเลยค่ะ แล้วก็จะมีรสที่เป็น seasonal ด้วยอย่างรสทุเรียนที่กำลังมาแรงเลย รสที่พวกเราสั่งวันนี้มีบลูเบอรี่โยเกิร์ต สตรอเบอรี่ซอเบต์ cotton candy และ bubble gum มีความคุมโทนคุมใจกับเจ้าโคน 3 สีสุดๆ ถ้าเพื่อนๆตัดสินใจเลือกรสชาติไม่ถูกสามารถขอลองชิมได้เลยนะ ใครที่จะมาเที่ยวภูเก็ต save คลิปนี้และปักหมุดร้านโกชายใน plan ไว้ด้วยนะ และอย่าลืมสั่งเพิ่มวาฟเฟิลโคนจะได้ทวีคูณความอร่อยให้กับไอติมเจลาโต้ เพื่อนๆชาวภูเก็ตที่สนใจสั่ง Pride Month โคนมาขายสามารถแวะไปซื้อได้ที่ร้านกิติขนมปังภูเก็ตพิกัดตามนี้เลยนะคะ Mistercone กินกับอะไรก็อร่อย